ฮัลโหล สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบอย ลอยตัง Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอคลิปเกี่ยวกับ Among Us นะครับ เป็นคลิปที่เป็นไวรัลกันอยู่เลย ไม่ใช่คลิปไวรัล เป็นเกมที่เป็นไวรัลกันอยู่เลย มีอยู่หลายคลิปด้วยกันเลย เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมทีละคลิปนะครับ อาจจะมีหลายคลิปหน่อย หวังว่าคงถูกใจคุณผู้ชมนะครับ เริ่มจากคลิปแรก Crewmate กลับมา Crewmate กลับมาที่ Skeld หลังจากถูกไล่ออกจากยานจะเกิดอะไรขึ้น เชิญรับชมกันครับ ครับ มีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์มาที่ช่อง เวทโดติกนะครับว่า อยากเห็น crewmate ที่ถูกไล่ออกไปกลับมาบนยานนะครับ เขาก็เลยจัดให้
Guys, it was blue, they killed yellow.
เฮ้ฉันเห็นสีน้ำเงินฆ่า
Lime.
สีเขียว
Lime, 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 lime,
สีเขียว สี เขียว สีเขียวสีเขียว สีเขียว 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 สีเขียวสีเขียว
lime, lime.
สีเขียวถูกแล้วอะไรนะ สีเขียวไม่ใช่ impostor
He is the imposter.
เขาคือ
Why didn't you believe me?
impostor ทำไม ไม่มีใครเชื่อกูทำไม
Why didn't you believe me?
ไม่มีใครเชื่อกูทำไม
Why didn't you believe me?
ไม่มี ใครเชื่อกูทำไมไม่เชื่อฉัน
Why didn't you believe me? Why didn't you believe me? Why didn't you believe me?
ทำไม ไม่เชื่อฉัน
Why didn't you believe me?
ทำไมไม่ เชื่อฉัน จบไปแล้วนะครับ เป็นคลิปสั้นนะครับ ก็เตรียมตัวชมคลิปถัดไปกันได้นะครับ ยังไงช่วงนี้มาอ่านคอมเมนต์กันก่อนนะครับ ทุก สีเขียวอ่อนบอกว่า เอ้ย สีน้ำเงิน ทุกคนบอกไม่ สีเขียวอ่อนนั่นแหละ สีเขียวอ่อน สีเขียวอ่อน ตำนานบอกว่าเขายังพูดอยู่ว่าทำไมไม่เชื่อกูทำไมไม่เชื่อกูจนถึงทุกวันนี้ คุณจะอยู่จนตายเป็นฮีโร่หรือว่าอยู่นานมากพอจนเห็นตัวเองกลายเป็นผู้ร้าย อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็น quote จากหนังเรื่องไหนนะครับ แต่ก็ได้ยินอยู่บ่อย คิดถึงพ่อฉันไหม เฮ้ยคิดถึงพ่อคุณหรือเปล่า สีเขียวอ่อนถูกโหวตออก แล้วก็สีเขียวอ่อนกลับมาอีกครั้งละฆ่าทุกคน โอ้แตงโบ ฉันชอบที่เขา ยังพยายาม อธิบายว่าเขา innocent แล้วก็ฆ่าทุกๆคนไปทีละคนนะครับ คือประมาณว่าพยายามบอกว่ากูบริสุทธิ์นะ แต่ก็ฆ่าพวกเขาไป ว่าทำไมไม่เชื่อกูทำไมไม่เชื่อกูทำไมไม่เชื่อกู Lime were not the imposter นะครับ สีเขียวอ่อนไม่ใช่ตัวปลอม Crewmate ก็บอกว่า insert sanctuary guardian meme here ครับ ก็จบไปกันกับคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากชมคลิปต้นฉบับก็สามารถดูได้ที่ใต้ description ของผมนะครับ ถ้าเกิดถูกใจคลิปผมอยากให้ผมทำต่อก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม